สวัสดีครับ มาพบกับวัวชนช็อปอีกครั้งนะครับ วันนี้เสนอในเรื่องการ กัดสนิมด้วยกากน้ำตาล เรานำชิ้นงานของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นสนิมเต็มอย่างเงี้ยครับ มาแช่ด้วยกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลก็อัตราส่วนที่ใช้ก็คือกากน้ำตาลหนึ่งส่วนต่อน้ำไม่เกินสิบส่วนนะครับ ครั้งนี้ผมใช้กากน้ำตาลสองขวดน้ำดื่มนะครับ จะผสมน้ำในอัตราส่วนที่ไม่เกินสิบโดยประมาณนะฮะ แล้วก็แช่ไว้ ผมแช่ ไว้สี่คืนนะครับ สี่คืนก็ หยิบขึ้นมาดูเนี่ยครับ ก็สนิมก็ออกออกหมดนะครับ สนิมออกหมดเลย เหลือเฉพาะคราบสกปรกที่เราต้องขูดด้วยแปรงทองเหลือง แนะนำให้ใช้แปรงทองเหลืองนะครับ ถ้าไม่ใช้แปรงทองเหลืองก็ใช้ฝอย ฝอยเหล็กก็ได้นะครับ ขูดออก แล้วจะได้เห็นเนื้อแท้ของโลหะนะครับ เนื้อแท้โลหะก็เป็นสีเทาๆฮะ ขุมสนิมจะได้เห็นชัดๆทีนี้ฮะว่าขุมสนิมมันลึกหรือ มีสนิม กินมามากแค่ไหน ลำกล้องนี้นะครับ อายุ เกือบเกือบร้อยปีฮะ เพราะว่า ปืนตัวนี้ก็ อยู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ เนี่ยเราก็ขัดไปด้วยฮะ เปิดน้ำเปล่าแล้วก็ขัดด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า ผมใช้ แปรงทองเหลืองครับ ขัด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  ก็ขัดไปขัดมาก็เจอฮะ เจอตัวหนังสือตีอยู่ข้าง ตัวข้างๆนะฮะว่า Walther ก็ถึงได้รู้ว่าเป็นปืน Walther เป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เนี่ยขดขัดถึงลำกล้องก็ขัดได้หมดฮะ ได้หมดจด ลำกล้องตัวนี้โอ้โหโดนมาเยอะมากฮะ สนิม ไม่ทราบว่าโดนมาจมอยู่ในดินเนี่ยหลายสิบปีเลยนะครับ เหลือมาเท่านี้ก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับ แต่ลำกล้องปืนยังยังสวย แล้วก็มีขุมสนิม ลึกๆอีก สองสาม แห่ง นี่ครับ สวยงามครับ งานออกมา สนิมขุมลึกๆนี่หายหมดเลยนะครับ กากน้ำตาล แช่ ดึงสนิมออกมาจากโลหะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ กากน้ำตาล อ่า หนึ่งส่วน ผสมน้ำไม่เกินสิบส่วนนะครับ แช่ไว้ สามสี่ คืน เห็นผลแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ